สนับสนุนโดย ชาหมักคอมบูชาบีทาเก้น
ทำให้ทุกอย่าง มีความหมายมากมายขึ้นทุกวัน
สามสิบบาทสามสิบบาทสามสิบบาท โอ้เป๊ปซี่สิบบาทที่น่าถูกแชร์เหนื่อยทั้งวันมันแย่เปิดเป๊ปซี่เติมซ่าสักที
ขวดใหม่เป๊ปซี่เต็มสิบ สิบบาทห้ามพลาด
ชีวิตออมมีหลายซีน ซีนจุก ซีนซน ซีนหวาน หรือแม้แต่ซีนแอคชั่น จะซีนไหนก็สับด้วยไดร์เป่าผมใหม่จากเลอซาชา พลังลมแรงให้ผมแห้งไว พร้อมเทคโนโลยีไอออนประจุลบ และนาโนทัวมาลีน ปกป้องผมให้เงาสวย และล้ำไปอีกขั้นกับเครื่องหนีบผมนวัตกรรมใหม่ สวยแบบ ทู in วัน ทั้งเป่าและหนีบได้ในขั้นตอนเดียว ให้ผมตรงสวยไวไม่ยุ่งยาก ผมออมต้องเลอซาชา
ชอบอะมาม่าโอเครสทงคตสึ
อยากง่ำอร่อยอร่อยบ้างอะเราก็อร่อยนะ ไบรท์มีโยเกิร์ตสมูทตี้กรอบที่มาพร้อมสามสูตรอร่อย จะกินเล่นหรือท็อปปิ้งกับอะไรก็เพลิน ลองความอร่อยแบบตัวท็อปไบรท์มี
ถ้ามีอาการท้องอืดจากกรดมากในกระเพาะอาหารบรรเทาด้วยอีโน ยาผงฟูซิตริกแอซิดโซเดียมไบคาร์บอเนตโซเดียมคาร์บอเนตยาสามัญประจำบ้านอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ทริปในฝันไปกันอีกแล้วเซ็นทรัมซิลเวอร์ห้าสิบ plus กล้าใช้ชีวิตอย่างที่เราต้องการวัยห้าสิบปีขึ้นไปเสริมด้วยเซ็นทรัมซิลเวอร์ห้าสิบ plus
ก็เป็นข่าวกับพี่เกดเขาจีบเรา
หนูเชื่อหมอดูคนนี้มากแม่น
นกจะเจอเนื้อคู่แล้วปีเตอร์แพน
ปีเตอร์แพน ราศีใดรวยทรัพย์รวยสุข
สงกรานต์หกสิบสี่คิว
ดุไหมคะ
ดุค่ะ
ขอสามสถานที่มูเด็ดๆวัดทับกระดานหลวงพ่อใหญ่วัดบ้านน้ำคำพระพิฆเนศวิไลนาฏศิลป์ศาลายา
เราก็ต้องโดนผู้ใหญ่เขามีติบ้างเป็นธรรมดาค่ะเพราะว่าเขาอยากให้เราดีขึ้นแบบว่าอ้วนไปนะลดน้ำหนักให้หน่อยเสียใจ เพราะว่าที่บ้านไม่เคยพูดแบบนี้
ถ้าไม่ดูพรุ่งนี้คุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
หนึ่งสองสาม
นี่คือประกันสุขภาพปลดล็อก Double Care ของ Allianz อยุธยา
เท่
เหมาจ่ายสูงสุด สิบห้า ล้าน
แต่มีเงื่อนไข
ใช่ ซึ่งถ้าพี่เป็นหนึ่งในสิบโรคร้ายแรง
อ่ะ
วงเงินของพี่ก็จะได้เบิ้ลสูงสุดเป็น สามสิบ ล้าน
แต่ต้องกรอกประวัติสุขภาพตามจริง
แล้วพี่จะได้ความคุ้มครองตามนี้
ตรงไป
ตรงมา
อลิอันซ์อยุธยา โทร หนึ่งสามเจ็ดสาม
แค่ผมสวยเปล่งประกายก็ shine ได้ไม่ง้อเพชร ใหม่ Sunsilk Diamond Shine ด้วยเคราติน ช่วยบำรุงให้ผมเงางามกว่า ห้า เท่าทันที ผมสวยเปล่งประกายเหมือนเพชร Sunsilk Diamond Shine
สนับสนุนโดย ชุดเครื่องนอน House หกสิบสี่ Happy Nose